เอาล่ะสวัสดีครับอ้าวไอ้เหี้ยเออสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SDGO Unit Spotlight นะครับเดี๋ยวผม เอส เจ้าเก่าและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ <coughs> ซึ่งวันนี้ก็เกิดนึกคือเหี้ยอะไรไม่รู้กลับมานั่ง cast หุ่นเก่าๆนะครับ โดยไอหุ่นเหี้ยที่จะมา cast ในวันนี้ก็คือ Altron Gundam EW เอ้หรือ Nataku กันดั้มนั่นเอง นะครับ มันมีเหี้ยอะไรบ้างครับก็จะมีไอ้ beam javelin spear กากๆนะครับเนี่ยปาบ แล้วก็ทีเด็ดของมันคือ Dragon Fang นะครับ ที่ ถ้าใครนึกไม่ออกว่ามันทำงานไงก็นึกถึงตะขอเกี่ยวเสียบวิทวงของพัตเก้บูเชอร์เดวอลเลอร์ดอทเอฮอนนึกเหี้ยอะไรก็นึกไปเถอะครับ นะหลักการทำงานก็คือมันจะลากไอ้เหี้ยนี่ เข้าใส่ตัวนะครับ เอ๊ะลากศัตรูดิเออนะเอาที่สามก็จะเป็น Dragon Slash Dragon อะไรวะเออช่างแม่งลืม นะแล้วก็ เอส พี แบบ melee แล้วก็ skill อย่าง Veteran Infighter แล้วก็ เอา ชิบหายลากว่าวอู้อู้ไอ้สัตว์อืมอืม Veteran Infighter ก็กันกระดาษนะครับคือกันอาวุธระยะไกลลงเยอะเหมือนกันลดระดับเพียงจากอาวุธระยะไกล นะครับ แล้วก็ ฟอกเทสไอ้สัตว์ กำลังอธิบาย เอาเหี้ยลากไปมาอ๋อลืมบอกไปนะครับคือไอ้ลากเหี้ยนี่มันลาก Mobile Armor หรือไอหุ่นยักษ์ทั้งหลายแหละไม่ได้นะยกเว้นบางตัวอย่างแอปสลุตเอ้ยแอปลากมาได้ปะวะไม่เคยลองนะ ใครเคยลองบอกกูจี้โอ้โหโอ้โห โอ้ ยุงเป็นฝูงเลยเหี้ย ไอ้ปักแมวเลยเอาเหี้ยเพื่อนกูไปไหนหมดครับ ไปหาลากแล้วปล่อยให้กูบุกทางนี้คนเดียวอืม นะสำหรับบางคนที่ถามว่าทำไมเสียงกูกากจังนะครับกูก็จะขอบอกเลยว่ากูใช้ ไมค์โทรศัพท์อัดครับเรื่องของกูอัพทูกูแหละกูล็อกแหละไม่ใช่ เหยียดแมมอุ้ยอืมยุงอืมสัตว์ ยุงเหี้ย กันไร หน้าหมากระดอเป็ดเย็ดแค่โอ้ ยุงเหี้ยอะไรฉลาดบะไลเลยวะเนี่ย แดกเล เลจ๋า แดกเลก่อนไม่งั้นไม่มีแรงเลย เข้าวางกูไปเลย มองอะไร มามาหาพ่อมามาหาพ่อเอาเหี้ย เย็ดโคก นะครับ คำเตือนคือก่อนลาก มึงแหกตาดูสักเล็กน้อยนะครับว่าศัตรูมี เอช พี หรือเปล่าถ้าไม่มีมันก็เป็นอย่างนี้ครับเบิร์ดเกอร์เบนก็ก็คานทุยเหี้ย เออ แดกเลยต่อ อืม เอา นะครับคำเตือนครับเวลา cast เกมหรืออะไรเนี่ย อย่ากินอะไรกันด้วยนะครับไม่งั้น สมรรถภาพการ cast เกมคุณจะลดลง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอย่าเชื่อครับอืม อืม อืมอืมเหี้ยนะครับมึง ครับมาหาพ่อมาเฮ้ยมึงมึงไอ้สัตว์แย่งกูอีกอืม เย็นแมม เอ้ยเอาเหี้ยอะไรครับเนี่ย เอ้าที่ไหน มึงมึงมึงไอ้สัตว์สันขวาน
Were marooned on a small island
โอ้ยอาวุธไก่ไม่เจ็บครับมีเอเวอร์ตันอินไฟเตอร์แถมด้วยฟักเทสทุย
in an endless sea, confined to a tiny spit of sand,
แต่ ฟักเทส คือเตือนนิดนึงว่า
unable to escape.
เงื่อนไขการทำงาน skill มันต่ำที่เหี้ยนะครับประมาณ
Tonight,
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เอชพี
it's heavy snow again.
แค่ นั้นมึงโดนเหี้ยอะไรมึงก็ไม่รอดครับมึงโดนกินเหลืองซักเชา เอช พี ใส่ก็ไม่รอดไงเนี่ยเออเพราะฉะนั้นเอ้าเหี้ยอะไรครับเนี่ย เอ๊ะ อะไรดังแจ๊บแจ๊บแฟบแถวบ้านกูเนี่ยอืมสงสัยจะเป็นผีแฟบในห้องน้ำทุย เพื่อนกูไปไหนหมดครับ เพื่อนกูครับ ไอสัตว์ครับมึงอยู่ไหน อืม โอ้แถวนี้ยุงแม่งเขื่อนเว้ยเฮ้ย นะ อืม อะไรวะนะเอลิออสกันดั้ม ฟัดโลด้า อ้าว เหี้ยอะไรครับเนี่ยเหี้ยอะไรครับ เอ้าเรียกยากเหี้ยอะไรครับเนี่ย เอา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 ไงมึง เอาไงเอา ไอพีว่าวเออ ถึงมึง สันขวาน ไอ้เหี้ยติด นะครับสำหรับตัวนี้นี่ถ้าใครคิดว่าวิ่งควายแล้วมันจะเป็นที่อะไรที่สุดยอดมากกูบอกว่าที่ผิดครับ เพราะหนึ่งเลยถ้าทักษะค้อนมึงไม่ปึกล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับมึงเอ้าชิบหายโอ้ยุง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 อ่าเฮ้ย ยุงมันฝูงเลยอย่างแถวนี้ยุงชุม น่าจะพกใบก้อนมานะไอปลาเฮี้ยนี่ใช้ได้หลายประโยชน์นะครับปลาแย่งเพื่อน แต่เสียอย่างคือติดขอบตึกแล้วเสือกปลาไม่ได้ไอ้สัตว์ วิ่งควายวิ่งควายไอ้สัตว์มึงอืมเอาเย็ดเย็ดแมมอืม โอ้ยไม่น่าพูดเลย คนเขารู้หมดผมบ้านไหน ไปไหนไปไหนไปไหนไปด้วยช่วยสาบาททุย นะ นะครับ Nataku จริงๆแล้วมันเอ้า เนี่ยกำลังอธิบาย จบแล้วเหรอเออช่างแม่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีไอ้ผู้ชมเกียนบ๊ายบายฟักยูแมนจบ ไอ้สัส